สอนแคปหน้าจอมือถือแบบยาวๆ ยาวแค่ไหนก็แคปได้
เขายังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมให้เราเบลอหรือว่าเซ็นเซอร์ในตำแหน่งที่เราไม่อยากให้มันอยู่ในภาพ อย่างเช่นใบหน้าบุคคลในแชทนี้ลากอย่างนี้นะ เบลอไปเลยเห็นไหมครับ
ไปดูกันเลยครับ
ให้ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ Stitchcraft เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด กดอนุญาต แต่ไปที่ Take New Screenshot กดโอเค เขาจะเด้งไปที่หน้าการตั้งค่าของมือถือเรา เพื่อให้เราไปอนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงกับแอปตัวนี้ซะก่อนนะครับ ดังนั้นให้เราเลื่อนหาแอปตัวนี้ครับ Stitchcraft กดเข้าไปครับ แล้วโยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น on แบบนี้เมื่อได้ตามนี้แล้วกดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป แล้วแตะไปที่ Take New Screenshot อีกครั้งหนึ่งครับ กดเริ่มเลย ถ้ามีเครื่องหมายเกิดขึ้นแบบนี้แล้ว ถือว่าใช้งานได้แล้วครับ ทีนี้ให้เรากดปุ่ม Home ไปได้เลยครับ ตัวเครื่องหมายบวกจะลอยอยู่บนหน้าจอของเราแบบนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่หน้าจอไหนก็ตาม ซึ่งในวิธีนี้สามารถที่จะแคปหน้าจอแบบยาวๆได้ทุกๆแอปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Messenger TikTok ไลน์ หรือเว็บไซต์ต่างๆ เราสามารถแคปหน้าจอแบบยาวๆได้เลย ในที่นี้ครูหนึ่งจะยกตัวอย่างจากเว็บไซต์แล้วกัน ไปที่ Google Chrome ทีนี้เราจะทำการแคปหน้าจอ วิธีการแคปหน้าจอแบบยาวๆ ให้เรากดเครื่องหมายบวก เราเลื่อนตำแหน่งไปณตำแหน่งที่เราต้องการจะแคปก่อนครับ อย่างเช่นในที่นี้ครูหนึ่งต้องการแคปในตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ครับ ไหว้พระวัดชนะสงคราม ตำแหน่งนี้ แล้วกดบวก เขาจะแคปมาไว้ตรงนี้ ภาพต่อไปเราจะต้องเลือกให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพ มันอยู่ในภาพที่สองด้วย อย่างเช่นตัวนี้มันมีคำว่าเก้าวัด ในหน้าแรกเนี่ยมันจะมีคำว่าตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ ก็เลื่อนขึ้นไปครับ แล้วให้ตำแหน่งที่ภาพเก่าครับเขามีอยู่ปนอยู่ในภาพที่สองด้วย เมื่อปนแล้วเนี่ยเขาจะได้ทำการทับซ้อนภาพต่อกันมาให้ตรงกันได้ ดังนั้นเราก็ดูให้มันมีในส่วนของภาพที่หนึ่งปนมาในภาพที่สองและภาพถัดไปด้วย ในที่นี้ของคุณหนึ่งคือเก้าวัดสายในกรุงเทพเนี่ยมันมีอยู่ในภาพที่หนึ่งอยู่ ดังนั้นเราก็จะไม่เลื่อนหมดครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็กดบวก เราก็จะได้ภาพที่สองต่อมาแล้ว อ่า ส่วนภาพที่สามครับ เราก็เลื่อนขึ้นไป อ่า เราก็จะประมาณนี้ อ่า ครูหนึ่งเอาขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็กดบวก เขาก็เอาไปต่อ ภาพต่อมาครับ คำตัวนี้เป็นคำซ้ำอยู่ใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนไปให้มันอยู่ในหน้าจอของภาพต่อมา แบบนี้เขาจะได้เอาตำแหน่งซ้ำเนี่ยไปต่อกันต่อกันออกมา นี้ก่อนที่เราจะเลื่อนไปเราก็มาดูครับ จะมีภาพตัวไหนซ้ำอีก สองสี่เจ็ดศูนย์ แล้วกันนะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ สองสี่เจ็ดศูนย์ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดบวกครับ แล้วก่อนจะเลื่อนเราก็ดูอีกครับ ไปจนถึงนะเราก็เอาไปจนถึงให้มันเหลือตรงนี้ แล้วก็กดบวก ก่อนจะเลื่อนดูอีกครับ เดนนิส อ่า เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่เดนนิสตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็กดบวก เห็นไหมครับ ต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า ทีนี้น่าจะสุดแล้วเนาะ สุดแล้วครูหนึ่งจะเอาให้พวกเราเห็นกันว่ามันยาวแค่ไหนนะครับ กดบวก เมื่อเราได้ขนาดภาพตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็คือพอแล้วเราก็มากดเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ กดเครื่องหมายถูก นะครับ เขาก็จะทำการบันทึกหรือเซฟให้เรายาวๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งภาพต่างๆเหล่านี้นะครับ จะไปถูกเก็บไว้ที่แกลเลอรี่ของเราหรือว่าคลังภาพของเรานั่นเอง อ่ะเดี๋ยวครูหนึ่งกดปุ่มโฮมไปให้ดูครับ ให้เราไปที่อัลบั้ม อัลบั้มในมือถือเรา แล้วไปที่รูปภาพทั้งหมดหรือรูปภาพล่าสุดของเราตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ เราจะเห็นภาพเว็บไซต์ของเราเมื่อสักครู่นี้ครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถเอามือถ่างขยายให้มันขนาดความกว้างเนี่ยมันเต็มขนาดหน้าจอมือถือเราพอดีนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ นะครับ เวลาเราจะส่งให้เพื่อนเราหรือว่าเราจะมานั่งอ่านตอนไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็สามารถอ่านได้เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ก็ขนาดเหมือนกับที่เราดูในเว็บไซต์เมื่อสักครู่นี้ครับ เราแคปแบบยาวๆมาเอาไว้ได้เลยนะครับ ก็เนี่ยครับนำไปใช้กันได้เลยนะครับ ตัวสำคัญตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราอนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงไม่ครบทั้งหมดนะครับ ตัวแอปก็จะไม่สามารถที่จะทำงานได้หรือไม่สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ วิธีสังเกตง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวเอาให้ดูครับ เดี๋ยวกดออกไปก่อนนะครับ คุณหนึ่งกดออกไปก่อน แล้วก็ปัดทั้งหมดออกไปเลยนะครับ จะได้เป็นการเริ่มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ มันจะมีตรงนี้ครับ สมมุติว่าใครที่นำไปใช้แล้วไม่ได้ มันไม่ยอมแคปให้ หรือมันไม่ยอมบันทึกเซฟลงอัลบั้มให้นะครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ มาที่ตัวแอปที่เราติดตั้งเมื่อสักครู่นี้ครับ กดค้างไว้ที่ตัวแอป แล้วไปที่ข้อมูลแอป แล้วมาตรงสิทธิ์ตัวนี้ครับ สิทธิ์ กดเข้าไปที่สิทธิ์ ให้เรามาดูตรงนี้พื้นที่เก็บข้อมูลอนุญาตไว้หรือยังนะครับกดเข้าไปดูก็ได้ครับ มันจะต้องถูกอนุญาตให้เข้าถึงสื่อแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถบันทึกเก็บได้เนี่ยแสดงว่ามันติ๊กไว้ที่ไม่อนุญาตอยู่ ดังนั้นให้เรามาเลือกติ๊กเป็นตำแหน่งนี้ มันถึงจะสามารถบันทึกเก็บไว้นี่ตัวเครื่องให้เราได้แบบนี้อ่ะอันนี้ มาดูอีกทีหนึ่งสมมติว่าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วในครั้งต่อไปเราจะใช้ยังไง มาดูกันต่อเลยครับ ให้เรากดไปที่แอปตัวนี้เลย แล้วก็มากดที่ตัวนี้ครับ Take New Screenshot เขาจะบอกว่าเริ่มบันทึกแคสก็คือเขาจะทำการบันทึกให้เรา เราก็กดเริ่ม เครื่องหมายบวกจะเกิดขึ้นแบบนี้ ถ้ามีเครื่องหมายบวกแล้วเนี่ย ถือว่าทำการบันทึกได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Home มา แล้วทีนี้เราก็จะไปบันทึกอะไรล่ะ เราก็เลือกได้เลย อ่า เป็น Messenger บ้างก็ได้ ไปที่ Messenger ไปที่ข้อความ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งข้อความเพื่อนของเราเนี่ยยาวมากนะครับ อ่า อย่างสมมุติว่าคุณหนึ่งจะบันทึกตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน ก็เหมือนเดิมกดบวก แล้วเราก็เลือกข้อความที่มัน เหมือนกัน เก็บไว้ในหน้าที่สองหรือหน้าถัดไปตัวนี้นะครับ มันจะได้เอาไปทับกัน กดบวก ตัวต่อมาสีอะไรดีนะครับ สีอะไรดีนะครับกดบวก แบบนี้ครับ พอได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ สังเกตดูจากนี้ ครับ เราโอเคแล้ว แล้วก็กดเครื่องหมายถูกครับ เขาก็จะเด้งโชว์ให้เราเห็นว่าภาพตัวนี้เวลาไปอยู่ในแกลเลอรี่หรือในคลังภาพของมือถือเราเนี่ย มันจะเป็นรูปแบบนี้ เราก็ขยายได้ เขายังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมให้เราอีกก็คือเบลอหรือว่าเซ็นเซอร์ในตำแหน่งที่เราไม่อยากให้มันอยู่ในภาพก็คือตัวปากกาหรือดินสอตัวนี้ครับ แตะเข้าไป ในทุกครั้งที่เรากดเปลี่ยนฟังก์ชันเมนูเนี่ยจะมีโฆษณาขึ้นมานะครับ เราก็รอดูโฆษณาให้เขาจบก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมีกากบาทหรือปิด พอโฆษณาหยุดเล่นแล้ว มันจะมีคำว่าปิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดปิด บางทีเนี่ยมันจะเป็นกากบาท เราก็เลือกกากบาท เมื่อสักครู่นี้เรากดดินสอไปแล้ว ทีนี้เราจะทำการเซ็นเซอร์ อย่างเช่นใบหน้าของบุคคลในแชทนี้นะครับ ครูหนึ่งก็ กดเลยครับ ลากอย่างนี้เลย อ่าเห็นไหมครับ ลากแล้วปล่อย เบลอไปเลยเห็นไหมครับ แล้วทีนี้เวลาเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ซึ่งมันยาวมากใช่ไหมครับ เราก็ใช้สองนิ้วนะครับในการเลื่อน นะครับสองนิ้วในการเลื่อน พอเลื่อนเสร็จปุ๊บ เราใช้นิ้วเดียวจะกลายเป็นดินสอเพื่อ เซ็นเซอร์บังนะครับ อ่า คุณหนึ่งเอากด ลากนี้นะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ลากไปบัง เห็นไหมครับ เบลอแล้ว อันนี้เราจะเลื่อนหน้าต่อไป เลื่อนไป ใช้สองนิ้วนะครับ เวลาเลื่อนใช้สองนิ้ว อ่า ตรงไหนอีก คุณหนึ่งจะเบลอตัวไหนให้ดู อ่า เบลอตัวนี้นะครับ เวลาเราจะขีดเบลอ เราก็เอานิ้วเดียวนะครับ ขีดเบลอไปอย่างนี้ นะ นะครับ เบลออย่างนี้นะครับ หรือเราจะเบลอคำเขียนนี้ก็ได้นะครับ ครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวเบลอให้ดูครับ เนี่ยแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราได้ตามที่เราต้องการแล้ว อันนี้เวลาเราจะเช็ค เราก็เอานิ้วสองนิ้วครับ เช็คดูครับว่าโอเคไหมนะครับ ในการเลื่อน ถ้าโอเคตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มากดที่จุดสามจุดมุมขวาบน แล้วเลือก Save and Close กด Yes เขาจะทำการบันทึก เขาโชว์ให้เราเห็นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ทำการบันทึกลง แกลเลอรี่หรืออัลบั้มให้เราแล้วนะครับกดปุ่มโฮมไปครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ที่อัลบั้มของเรานะครับ เข้าไปดู เห็นไหมครับ นะฮะ ก็เป็นอย่างที่เรา ทำเอาไว้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เรามือถ่างดูก็ได้นะครับ ใกล้ๆเนี่ยฮะ ภาพต่างๆก็ถูกเบลอนะครับ แค่นี้เองครับสำหรับแอปตัวนี้นำไปใช้กันได้เลยนะครับ
เพียงแค่นี้เราก็สามารถแคปหน้าจอแบบยาวๆได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติดขัดปัญหาหรือสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วใครนำไปใช้แล้วกับมือถือยี่ห้อรุ่นอะไร ได้ไม่ได้ยังไง ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ